สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งปัจจุบันยังไม่คลี่คลาย ลดลดลงในระดับที่น่าพอใจนะครับก็มีการแพร่ระบาดที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขยายการแพร่ระบาดในวงกว้างขึ้น นะครับทีนี้มาตรการในการป้องกันนะก็คือส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย หยุดการเคลื่อนไหวในการเดินทางอะไรต่างๆเคลื่อนไหวน้อยลงนะครับทีนี้ คาดการณ์ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดที่สูงขึ้นกว่าในปัจจุบันเนี่ย ชาวบ้านทุกหมู่บ้านก็ต้องต้องหยุดนิ่งกับพื้นที่นะครับ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบาเจาะเนี่ย ก็ได้เล็งเห็นถึง ความ ยากลำบากในการใช้ชีวิตของชาวบ้านในอนาคตนะครับก็เลย คิดว่า เมื่อถึงสถานการณ์วิกฤตนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยทางอำเภอบาเจาะนะครับก็ต้องเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมให้ชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นได้นะครับก็เลยกำหนดหมู่บ้านยาโต๊ะแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านต้นแบบ ในการเป็นหมู่บ้านที่ตามโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับถ้าเกิดวันใดก็ตาม ที่ ถึงวันที่ ต้อง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ตามมาตรการในการป้องกันโควิดเนี่ยก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้และขณะเดียวกันก็เลี้ยงดูคนทุกหมู่บ้านในพื้นที่ของตำบลได้นะครับ